วัสดีเพื่อนๆทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่กันที่เมเจอร์รัชโยธิน นี่มาดู Sword Art Online แล้ว ไปเล่นเกมด้านในได้ นี่ อาซึนะ คิริโตะ อันนี้ชื่ออะไรวะลืมชื่อ <laughs> ลืมชื่อ มีบูธเล่นเกมด้วยนะดูสิ นี่เขียนโดม เมื่อกี้ไปเล่นได้คิริโตะมา นี่ <laughs> นี่วันนี้น้องมาถ่ายรูปด้วยคิริโตะ นี่เข้ามาแล้ว เราดูกันลง14พาน้องไปดูด้วย <laughs> พูดผิดจะเข้าโรงวันที่1 ธันวาคม เฮ้ยวันที่1 ธันวาคมเข้าโรงทั่วประเทศ ไปดูกันนะ เดี๋ยวก็ดูหนังจบแล้วนะคะ คือสนุกสนุกสนุกในระดับหนึ่งเลยแหละ คือแบบ มันเป็นเรื่องราวที่แบบประทับใจนะ แล้วก็แบบมันมากบอกเลยว่ามันมากข้างใน แต่ จบเร็วไปหน่อย <laughs> จบเร็วไปหน่อย คือเดี๋ยวจะไม่สปอยนะ มาดูกันเองนะคะ เดี๋ยวมาดูของที่เขาแจกดีกว่า นี่ จะเป็นนิยายนี่แหละ เป็น วันที่7 ไอแคร็กชั้นที่1อันนี้คือจากเนื้อเรื่องของภาคนี้เลยนะ นี่มันเป็นนิยายของภาคนี้ของมูฟวี่อันนี้เลย โอเค ดีอะ แล้วก็อันนี้อะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวดูก่อน อ๋อ นี่ อย่างเท่ คิริโตะถือธง ไปดูกันเอาเอง เอ้ย โอเคเลย อย่างเท่ มันเป็นโปสการ์ด เยี่ยมมาก โอเคค่ะ สำหรับคลิปวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมไปดูกันนะ ถ้าใครชอบ Sword Art Online แนะนำเพราะเดียดูทุกปีเลยจริงๆ <laughs> ดู movie คือแบบชอบมากชอบจริงๆ โอเคไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย